สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวโสภิตาชูทรัพย์เลขที่ สี่สิบม สี่ทับเจ็ด ค่ะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงความปลอดภัยและทักษะในการปฏิบัติการเคมีค่ะ ความปลอดภัยในการทำงานกับสารเคมี ปฏิบัติการเคมีส่วนมากเกี่ยวข้องกับสารเคมี อุปกรณ์และเครื่องมือที่อยู่ในห้องปฏิบัติการและผู้ปฏิบัติการ ต้องรู้จักประเภทสารเคมีและวิธีการใช้และวิธีการกำจัดสารเคมีแบบถูกต้อง ฉลากสารเคมี ฉลากที่ติดกับพยัญชนะ มีข้อมูลลักษณะเฉพาะของสารเคมีนั้นๆ เพื่อความปลอดภัยและผู้ปฏิบัติการจะต้องรู้จักการจัดเก็บ การนำไปใช้ และวิธีการกำจัดสารเคมีนั้น ฉลากมีข้อมูล สี่ ส่วนค่ะ หนึ่ง ชื่อผลิตภัณฑ์ สอง รูปสัญลักษณ์แสดงความเป็นอันตรายของสารเคมี สาม คำเตือนข้อมูลความเป็นอันตราย และข้อควรระวัง สี่ ข้อมูลของบริษัทผู้ผลิตสารเคมีค่ะ สัญลักษณ์แสดงความเป็นอันตรายในระบบ จี เอช เอส นิยมใช้ในระบบสากลค่ะ ใช้พื้นหลังสีขาวกรอบสีแดง มี เก้า สัญลักษณ์ค่ะ สัญลักษณ์แสดงความเป็นอันตรายในระบบ จี เอช เอส หนึ่ง สารกัดกร่อน สอง อันตรายต่อสุขภาพ สาม แก๊สภายใต้ความดัน สี่ พิษเฉียบพลัน ห้า เป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อม หก สารไวไฟ เจ็ด สารออกซิไดซ์ แปด ทำให้ระคายเคือง เก้า วัตถุระเบิดค่ะ สัญลักษณ์แสดงความอันตรายในระบบ เอ็น เอฟ พี เอ นิยมใช้ในสหรัฐอเมริกาเป็นหลัก อันนี้นะคะก็จะเป็นรูปของแอมโมเนียไนเตรตค่ะ สีแดงแสดงถึงความไวไฟ เป็นเลขศูนย์ก็คือไม่ติดไฟค่ะ สีน้ำเงินความเป็นอันตรายต่อสุขภาพ เป็นเลขสองปานกลางค่ะ สีเหลืองความไวปฏิกิริยา เป็นเลขสามค่ะ เมื่อได้รับความร้อนจะระเบิด สีขาวเป็นสัญลักษณ์พิเศษเป็นออกซิไดซ์ค่ะ สีน้ำเงินนะคะ แสดงแทนด้านสุขภาพค่ะ ศูนย์ไม่เป็นอันตราย หนึ่ง เป็นอันตรายน้อย สอง อันตรายปานกลาง สาม อันตรายมาก สี่ อันตรายถึงชีวิต สีแดงด้านความไวไฟ ศูนย์ ไม่ติดไฟ หนึ่ง ติดไฟที่อุณหภูมิมากกว่า เก้าสิบสาม องศาเซลเซียส สอง ติดไฟที่อุณหภูมิน้อยกว่า เก้าสิบสาม องศาเซลเซียส สาม ติดไฟที่อุณหภูมิ สาม น้อยกว่า สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส สี่ ติดไฟที่อุณหภูมิห้อง สีเหลืองด้านความไวปฏิกิริยา ศูนย์ ไม่เสถียร หนึ่ง ไม่เสถียรเมื่อมีอุณหภูมิ สอง เกิดปฏิกิริยารุนแรง สาม ระเบิดเมื่อได้รับความร้อน สี่ ระเบิดได้ที่อุณหภูมิห้อง สีขาวนะคะ สัญลักษณ์พิเศษ ตัว W มีขีด ทำปฏิกิริยาเคมีกับน้ำ โอ เอ็กซ์ ออกซิได เอ ซี ไอ ดี สารที่เป็นกรด เอ แอล เค สารที่เป็นด่าง ซี โอ อาร์ สารที่กัดกร่อน แล้วอันสุดท้ายสารกัมมันตรังสีนะคะ การปฐมพยาบาลเมื่อได้รับอุบัติเหตุจากสารเคมี หนึ่ง สารเคมีเข้าตา ให้ล้างด้วยน้ำสะอาดไหลผ่าน สิบห้าถึงสามสิบ นาที แล้วรีบหาหมอทันที สอง สูดดมสารเคมีออกจากบริเวณที่มีสารเคมีหรือแก๊สพิษ สำหรับคนหมดสติให้ช่วยกันถอดเสื้อกาว ปลดกระดุม และอยู่ในบริเวณพื้นที่ที่มีอากาศถ่ายเท ทำ ซี พี อาร์ แล้วรีบพบแพทย์ทันทีค่ะ สาม สารเคมีถูกผิว ให้ถอดเสื้อผ้าที่โดนสารเคมีออก ล้างด้วยน้ำสะอาดไหลผ่านบาดแผลบริเวณที่โดนสารเคมี สิบห้าถึงสามสิบ นาที ห้ามถูกแผล แล้วนำส่งแพทย์ทันที สารเคมีเข้าปากให้รีบเจือจางด้วยน้ำหรือนม ทำให้เป็นสารคัดกรอง ห้ามอาเจียนออกมา ส่งแพทย์ทันที ค่ะ สำหรับข้อสอบข้อที่หนึ่งนะคะ หนึ่ง สัญลักษณ์ในข้อใดแสดงถึงความเป็นอันตรายต่อสุขภาพค่ะ เฉลยนะคะ รูปที่หนึ่งค่ะ สอง สัญลักษณ์หรือสีในข้อใดแสดงถึงด้านสุขภาพ เฉลยค่ะ สาม สีน้ำเงินค่ะ